ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเพาะเมล็ดอินทผลัมนะครับผม ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ช่วงนี้นะครับอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจมาแรงนะครับ ผมก็มีวิธีการเพาะเมล็ดอินทผลัมมาให้ท่านได้ รับชมนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องกล่าวก่อนเลยว่าการเพาะเมล็ดนะครับก็ไม่ใช่วิธีการ ที่ดีนะครับในการเอาไปปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับ เพราะว่าหนึ่ง การเพาะเมล็ดอินทผลัมเนี่ย ครับ เราไม่สามารถ รับทราบได้เลยว่า ต้นที่เพาะมาเนี่ยจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ แล้วก็ มันต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกนะค่อนข้างนานถึงเราจะทราบเพศนะครับ ดังนั้นหากจะเอาไปใช้ปลูกนะครับในเชิงพาณิชย์อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะเสียเวลาเปล่า ทั้งหมดเนี่ยในฐานนี้อาจจะเป็นต้นตัวผู้ทั้งหมดไม่มีต้นตัวเมียก็เป็นได้นะครับ เราอาจจะต้องเสียเวลา ไปหลายปีนะครับแต่ ถ้าจะปลูกในเชิงพาณิชย์นะครับ ก็จะมีต้นพันธุ์นะครับตอนนี้ก็มี หลาย สวนนะครับที่เขา นำเข้าต้นพันธุ์มาหรือว่าเขาเพาะต้นพันธุ์ที่เป็นเนื้อเยื่อมาจากต่างประเทศหากท่าน มีความสนใจที่จะลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับและก็การลงทุนก็ มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าอีก4 ปี 5 ปีข้างหน้าเนี่ยราคามันจะยังดีขนาดนี้หรือเปล่านะครับ ก็ลงทุนตามกำลังทรัพย์ที่เรา ไหวนะครับผม ทีนี้ต้นนี้นะครับ เนี่ยเมล็ดนี้ อินทผลัมนี่ก็จะมี2ชนิดหลักๆนะครับก็คือกินผลสดนะครับกับ กินผลที่ตากแห้งไปแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่2ประเภทหลักๆส่วนสายพันธุ์ต่างๆอันนั้นก็ทุกท่านก็ไปหาข้อมูลเอาในอินเทอร์เน็ตว่า YouTube นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ก็มาดู วัสดุอุปกรณ์เลยแล้วกันนะครับอันดับแรกนะก็เป็นขุยมะพร้าวนะครับผมเลือกใช้ขุยมะพร้าวเพราะว่าผมลอง เพาะมาแล้ว3วิธีนะครับก็คือวิธีแรกเนี่ยจะเป็น เพาะด้วยการใช้ทิชชู่นะครับ กับวิธีที่2นี่ การใช้ ผ้านะครับ ในการบ่มเมล็ดนะครับซึ่งไอ สองวิธีเนี้ยมันทำให้รากเนี่ย ขด คืออย่างรากเขาไปชนผ้าหรือชนทิชชู่เนี่ย เวลาแทงรากเขาแทงออก เนี่ยไอ้รูเนี่ย ที่รากเขาแทงออกมาเนี่ย มันไปชนทิชชู่หรือชนผ้าเนี่ยมันทำให้รากเขาขด เขางอนะครับ การที่เรา จะเอาไปใส่ในถุงเพาะหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะครับ แล้วก็ จะทำให้รากเขาขด ก็จะส่งผลในการเจริญเติบโตในภายภาคหน้านะครับ ส่วนที่2นะครับคือวัสดุฝาปิดนะครับ อะไรก็ได้นะครับเป็นฝาปิดนะครับ เอาไว้บ่มเมล็ดนะครับ3ก็คือขวดเปล่านะครับ เนี่ยขวดเปล่าทั่วไปนะครับ4ก็คือผมใช้แก้วนะครับ เป็นแก้วกาแฟนะครับ แก้วฐานลึกๆนะครับ ที่เลือกใช้แก้วฐานลึกนี่ก็คือว่า ตอนที่ เมื่อเราเพาะได้เมล็ดออกมาแล้วเนี่ย รากเขาจะแทงนะครับ ตัวนี้นะครับ จะแทงตรงไปเลย ครับ พอเราใส่ แก้วฐานลึกเนี่ยรากเขาก็จะเดินสะดวกนะครับ ก็คือ จะลงฐานไปเนี่ยลึกนะครับทำให้ พื้นที่ของรากนี่เยอะ แล้วก็การดูดซึมการกินอาหารเนี่ยได้ดีกว่านะครับ ครับก็มาดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทานผลสดก็จะมีเยื่ออยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะยังมีเยื่ออยู่ หรือว่าถ้าเราเก็บไว้หลายวันหน่อย มันก็จะมีเชื้อราที่เกาะ อยู่ตามเมล็ดนะครับ ถ้า แนะนำว่าถ้าเรา กินมาผลสดมานะครับ ควรตากแห้งไว้ครับ สัก1วันนะครับ ส่วน ท่านที่เก็บเมล็ดไว้หลายวันนะครับ ก็ เอามาล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการต่อไปนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเมล็ดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย เราล้างเมื่อกี้ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาเริ่มมีการอมน้ำนะครับ แต่ทีนี้เมล็ดเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะ เราจำเป็นต้อง แช่เมล็ดนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมแช่3วันนะครับ3วันนะครับ กำลังพอดีนะครับผม แช่เมล็ดได้3วัน ก็ใส่ขวดเลยครับ ขวดใบนี้ ใบที่เราเตรียมเมื่อกี้ เราใส่ไปเลยนะครับ น้ำเนี่ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ยครับ ท่านผู้ชมนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนในทุกๆวันนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อบรรจุใส่ขวดแล้วนะครับ ก็เติมน้ำนะครับ ส่วนน้ำที่ผมใช้เนี่ยเป็นน้ำดื่มนะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับ เติมน้ำให้ท่วมเมล็ดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ จะมาดูกันครับผม จากนั้นก็ปิดฝานะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ที่ร่มนะครับ ปิดฝาไม่ต้องแน่นมากนะครับ ปิดฝาไม่ต้องแน่นมากครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผ่านไป1คืนนะครับ เมล็ดเขาจะมี การเปลี่ยนแปลงนะครับ คือ มีการอุ้มน้ำขึ้นนะครับ สีจะเข้มขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวนี้ผมจะเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเปลี่ยนน้ำอีกครั้งครับผม ครับ นี่ก็ทิ้งไว้เป็นคืนที่2แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมล็ดนะครับ มีการ อิ่มน้ำมากขึ้นนะครับ สีเข้มครับ ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็จะทิ้งไว้อีก1คืนนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ แช่ไว้เป็นคืนที่3แล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนน้ำนะครับ ครับท่านผู้ชมเมื่อเราแช่เมล็ดอินทผลัมเข้าคืนที่3แล้วเนาะ ก็จะเอาขุยมะพร้าวเลย ไปแช่นะครับ ผมจะเอาแช่ไว้1คืนนะครับ ซึ่งวันต่อมา เราก็จะได้ วางเพาะเมล็ดได้เลยครับผม ครับ แช่เลยท่านผู้ชมเมื่อเรา แช่ขุยมะพร้าวแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือ เมล็ดอินทผลัมที่เราแช่ไว้แล้วนะครับ เนี่ยมันจะอิ่มน้ำนะครับ สีจะเข้มขึ้นจากเดิม มากๆเลยนะครับ จากนั้นก็ เราจะไปดูการวาง บ่มเมล็ดกันครับผม จากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เราก็เอาขุยมะพร้าวใส่ใน ภาชนะฝาปิดของเรานะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าอีกด้านของเมล็ดมันจะมีหลุมนะครับ ฝั่งนี้ มันจะนูน เนื้อเมล็ดจะนูนนะครับ ส่วนทางนี้ เนื้อเมล็ดจะเป็นร่องนะครับ ให้เราเอาร่องขึ้นนะครับ เพราะว่ารากเขาเนี่ยเป็นหลุมเนี่ย รากเขาจะแทงออกตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ทำการวางไปเลยนะครับ เอาร่องขึ้นนะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เมื่อ วางเสร็จแล้วนะครับหงายขึ้นนะครับ เราก็ปิดฝานะครับทีนี้ ปิดฝา แล้วก็เอาไปไว้ในที่ มืดนะครับที่อับแสงนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้บ่ม ตัวเมล็ดอินทผลัมไปเข้า สู่วันที่5นะครับ วันนี้ผมจะมาลองเปิดดูนะครับ นี่เลย แทน ครับผม ก็จะเห็นได้ว่ารากงอกแล้วนะครับ ราก เนี่ยรากจะแทงออกมานะครับ ทีนี้ เราจะสังเกตได้ว่าครับอย่างต้นนี้นะครับเนี่ยต้นเนี่ย เวลาเขาแทงรากออกมาเนี่ยตอนนี้เริ่มงอแล้ว ครับ เพราะว่า รากเนี่ยจะเจาะลงไปในขุยมะพร้าวไม่ได้นะครับ จะทำให้ต่อไปจะทำให้รากเขางอนะครับ ฮะ ครับ ทีนี้ผมก็เลยจะ เอาขุยมะพร้าวเนี่ย โรยทับด้านบนให้มีน้ำหนักกดทับให้รากเขาแทงลงล่างนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาใส่ ตัวขุยมะพร้าวที่หลังนะครับ ผมจะใส่เป็นขุยมะพร้าวแห้งเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งรากนี่เขางอกแล้ว เดี๋ยวความชื้นที่อบอยู่ภายในภาชนะครับ ก็จะ ทั่ว ของขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราวางลงไป ตรงนี้ผมจะบ่มไว้อีก2วันนะครับ ผมจะบ่มไว้อีก2วัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะเตรียมดินเนาะในการ ปลูก อันนี้เป็นแก้วถ้วยยาวนะครับ แก้วกาแฟทั่วไปครับผมเจาะรูให้ ระบายน้ำระบายอากาศได้นะครับ ผมชอบแก้วถ้วยยาวเพราะว่าหนึ่งให้รากเขาแทงลงลึกนะครับ รากจะได้ยาวจะได้ดูดซึมอาหารได้ดีนะครับ รากไม่ขดไม่งอก่อนที่เราจะ ย้ายไปใส่ภาชนะอื่นนะครับผมจากนั้นก็ใส่เลยนะครับ ส่วนแก้วนะครับ ข้างล่างจะเจาะรูไว้ครับ ให้ระบายอากาศได้ดีนะครับระบายน้ำนะครับ รากจะได้ไม่เน่าครับผม อันนี้ก็ นับตั้งแต่วันที่ผมบ่มไว้นะครับ ก็เข้าสู่วันที่7นะครับ อันนี้บ่มไว้ในกระปุกเนาะ อาจจะสังเกตเห็นว่าเนี่ย รากเขาออกมาแล้วครับจะเห็นรากเลยครับ รากค่อนข้างจะแทงเร็วยาวมากเลยครับเนี่ยครับ ดังนั้น เราก็จะมาย้ายลงกระถางนะครับ นี่ไงครับ อันนี้ไม่ได้รดน้ำเพิ่มเติมนะครับ ก็ทิ้งให้ ความชื้นมันอบอยู่ในนี้เลย เพราะลงกระถางที่เราเตรียมได้เลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่รากเขาโอ้รากสวยมากเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้อ้วนๆเลยครับลำต้นอ้วนเลย สังเกตได้ว่ารากเนี่ยเขาแทงนะครับ พอแทงมาถึงภาชนะเนี่ยจะเริ่มงอจะหาทางไปแล้วนะครับ ดังนั้นผมก็เลย หากระถางที่มันทรงยาวนะครับ ให้เขาแทงไปลึกๆนะครับ ก็ ใช้ตะเกียบครับ แทงมาหน่อยเปิดทางหน่อยครับแค่นี้ นะครับ แล้วก็ เอาต้นมาเลยนะครับ โอ้ จะคล้ายๆถั่วงอกนะท่านผู้ชม สวยครับยาวรากยาวนะ แล้วก็ปลูกลงไปเลย แค่นี้นะครับ ดินกลบ แค่นี้พอ ครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรดน้ำนะครับ แล้วก็ ในการ เลี้ยงณตอนแรกนะครับก็คือต้องเอาไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะครับ ไม่ แดดไม่โดนทั้งวันนะครับโดนสักช่วงนึงนะครับ พอเขาโตเขาผุดออกมานะครับ โผล่ออกมาเนี่ย ค่อยย้ายไปในที่ที่มีแสงแดดตลอดวันหรือว่าแสงแดดจัดครับผม หลังจากที่ใส่กระถางเพาะนะครับกระถางตัวนี้รดน้ำนะครับวันเว้นวัน นะครับ นี่ก็เป็นเวลา12วันนะครับ12วันหลังจากที่ลงกระถางแล้วนะครับ บางต้นก็ ผุด ออกมาแล้วนะครับ เป็นใบสวยแล้วนะครับเนี่ยครับต้น บางต้นสวยเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ การอัปเดตในภายภาคหน้าคือผมก็จะลงดินไปเลยนะครับแล้วก็จะปลูกเลยนะครับ ครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ เอาไปปลูกนะครับก็มาอัปเดตกันได้นะครับพูดคุยสอบถามกันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์นะครับต่อทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม